SUZUKI CIAZ ปี 2018 ครับพี่น้อง ออกรถ0 บาทผ่อนเดือนละ 2,900 สวัสดีครับ ไอเสมรถซิ่งครับผมนะอยากได้รถอย่างบอกไอเสมครับ เดี๋ยวไอเสมคนเดิมคนดีคนนี้จัดให้ครับผม
สวัสดีค่ะ พบกับน้อง <laughs> นัตตี้พูดดี ปากหวานมาอีกแล้วจ้า
เอวดีบ่เอวดีบ่
เอวกระดีนำพี่น้อง
<laughs> แล้วรถอะดีบ่รถที่มาขาย
ฮะ ดีก็คนอีก คนยังไม่ดีเท่ารถคันนี้เลยบอกเลยนะ โอ้โห
มาวันนี้เราอยู่กันที่คันคายรีสอร์ท
น้ำยาน้ำดง คันค่ะ เออได้อยู่นะ
<laughs> คันคาย
ไม่ใช่คือเดี๋ยวตรงเนี้ยอนาคตเดี๋ยวพี่เสมจะมาสร้างรีสอร์ท แต่ตอนนี้มันยังคันคายอยู่ไงเพราะมันมีหญ้า
อ่ะมาอัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้พ่อรถอีหยังครับน้องนัทสึ
จ้า SUZUKI CIAZ 1.2 GA ปี 2018 จ้า
เซียสพี่น้องเกียร์ธรรมดาเด้อปี 2018โฉมใหม่เลย
โอ้โห สุดยอด
สวยๆนะ
ครับผม
เล็กๆกระทัดรัดออกรถเพียงแค่
0 บาทพอ
ผ่อนเครื่องเพียงแค่
2,900 บาท
โอ้โหมาดูเลยครับน้องนัท นะเบิร์ดมองที่รีวิวแล้วพี่น้อง ในร้านเขาก่อสร้างก็เลยแบบมาข้างนอกนะ
จะแม่นโอนอัว
<laughs> ล่อกระทะ
โอ้โหหล่อยังขี่หายครับ
<laughs>
ทำไมเขาใส่ล้อขี้เหร่จัง
เดี๋ยวเปลี่ยนให้ไหมน้องนัทซื้อ
เปลี่ยนให้ มันเสียศักดิ์ศรี ระดับเสียเสมจะมาให้ล้อซอมซ่อได้ไง
มือหนึ่งได้ล้อกระทะมือสองได้ล้อของมือหนึ่ง
เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวจัดให้เลยไม่ว่าจะเป็น TE 37 RP 1
ฟรี ฟรี
CE 8
ฟรี
RE 30เรียกมาเลยพี่น้องโอ้แอร์เย็นใช่ปะ
ฟรีฟรีเด้ อ
หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนไม่120,000เกียร์ธรรมดาพี่น้องเด้อ นะโอ้ขับมั่นขับสนุกคัดเกียร์หนี
สุดยอด
นะแอร์แบ็กพร้อม
คัดนิ่มคัดนิ่ม
นะกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ข้าง
จ้ะ
รถบ้านนะพี่น้องเด้อ
ขับมันขับสนุกวสัน เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะ
นะซื้อใส่อยู่ด้วยผ่อนเดือนละ 2,900เอง
น็อตซอกประตูเดิม เดิมๆนะคะฝั่งนู้นก็เดิมๆเด้อ
บ่ส้นบ่ตอกบ่ตำ
บ่จูบดากจูบคางจูบหน้าผาก
<laughs>
คือจังคนยังลงนั่นเนี่ยโดนจูบมาทุกฝั่งแล้ว เม็ดอาร์ตเดิมๆนะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนเด้อ บออันนี้ไม่คักเลย
ปี 18พี่น้องเครื่อง1,200เด้อเสียดโอ้สีสันสวยงามสีไม่มีริ้วรอยเลยพี่น้อง
จ้ะ โอ้โห
โอ้โหเปิดมาโคตรใหม่เลย
ราคาผ่อนเท่ามอไซค์น้องนัทเลยนะน้องนัทก็1,900เหมือน 2,900
โอ้โห เปิดมาโคตรใหม่เลย
ขวดไม้
มีคันเนี้ยขนาดยังไม่ล้างไม่โคตรใหม่เลยปกติแต่ละคันที่รีวิวเนี่ยโอ้โห
พี่น้อง เป็นยังไงมันก็มีแค่ขี้ฝุ่น
ฝุ่นเต็ม
มันบ่ได้มีร่องรอยอย่างที่มันน่าเกลียด
แต่คันนี้ใหม่มากเลย
สุดยอด
เสียแค่รออย่างเดียวบ่เป็นยัง
จ้ะ หล่อมันบ่งามพี่น้อง
รอเดี๋ยวจัดการให้
เห็นแล้วมันบาดตาบาดใจ
รอเดี๋ยวเปลี่ยนให้รถ
โอ้แอร์เย็นแห้ง อาร์ตเดิมๆนะคะ บ่มีบุบบ่มีถลอกบ่มีร่องรอยของการหายไป
นะรถบ้านครับพี่น้องเม็ดดงเม็ดอากสวยคมชัดเจนเบิดครับพี่น้องอู้ข้างในไม้แห้งพี่น้องขี้ฟุ้งขี้ฝุ่นนี่แทบบ่มีเลย
แมน
เบาะยังบ่ซ้ำเลย
ซื้อมาจอดไว้
เบาะไม่ช้ำอ่ะน็อตไม่มีถอดแผ่นเพจอยู่ครบครับ แอร์นี่ เย็นเฉียบ
เจ้าของคนเก่าดูแลดีพี่น้อง
<laughs> ไม่เจี๊ยบนะเย็นเฉียบ
ทำไมต้องเฉียบ
<laughs>
มื่อนี้เราเป็นยังบ่ตื่นได้ไอเสม พี่น้องอาจจะได้ยินเสียงหัวเราะนิดหน่อย
อ่ะ ของเครื่องเป็นไหนนะ
โอ้โห ไม่กิฟเลยนะ คานเดิมๆนะคะเม็ดอาร์ตเดิมๆเด้อสติกเกอร์อยู่แผ่นกันความร้อนอยู่ เป็นไดคะนั่น
กิบอะ
เตือน
เก็บ
เตือนเตือนเตือน เมื่อคืนไปเห็นยังมา
เก็บไม่มีริ้วรอย
โอ
เค้รื่องไม่มีเยิ้ม
ไม่ ได้ข่าวว่าเมื่อวานนี้ยอดจองถล่มทลาย เหตุงานประวัติบไหวพี่น้อง มึนไปเบิดแล้วจะผู้ใดเป็นผู้ใด
ของดีของเด็ดนะแค่เห็นหน้าน้องนัทก็จองแล้ว
พันนะ ขอให้จองกันนัดเถอะ พี่เสมคนจองด้วยเยอะแล้ว
ไอเสียมถึงจะคนจองเยอะแต่ยังไม่มีเจ้าของนะคนนี้
จองรถแต่ไม่ได้จองตัวใช่ไหม อย่าไปเสียพี่น้อง
อ้าว ซูซูกิ เซียส
1.2 GA ปี 2018 เกียร์ธรรมดาจ้า
เกียร์ธรรมดาครับพี่น้องรถบ้านๆแอร์เย็นเจี๊ยบๆผ่อนถือครับพี่น้องชมเดียวกับป้ายแดงเลยเด้อชมเดียวกับป้ายแดงเลย
จ้ะ กดไม่เลยนะ จ้ะ
มาเปิดราคาขายให้ถึกๆซ้ำนี่พอ
289,000 บาทพอ
โอ้โหถึกจังเลยถึกจังนะ
ถึกมากเลย
แล้วก็ใช้เงินดาวออกรถถึกๆเพียงแค่
0 บาทพอ
0 บาทฟรีดาว
0 บาท 0 บาทอีหลีเด้ บางคนโอ้โหไม่อยากจะเห็นเลยบางคนมาคอมเมนต์อย่าไปเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้คุณไปดูมาจากไหนคุณดูเต็นท์
มันหลอกลวงเรื่องหนังสือมันหลอกลวงได้เสียมเนี่ยจริงใจ
นั่น เรามาเป็นทีมเดียวกันเลยบ่เคยหลอกบ่เคยต้มพี่น้องถ้าจะของแค่ดีๆยังใส่กระ0 บาท ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน
ไอเสียมจัด0 บาทรับรถเบ็ดพี่น้องนะลงนั้นได้จัด 30,000 40,000
30,000 40,000 ขับรถบาตี ก็คือกันนั่นแหละ ออกคลิปน้ำกันสมมติคนละสโลแกนอีกสี่ผู้ใดสิมาจองนำอย่าไปเชื่อ อย่าทำให้ความรักมันบังตาความรักมันจะทำให้คนตาบอด
นะมา ดาว0 บาททุกเครดิตพี่น้องคุณสมบัติก็เงื่อนไขเดียวห้ามติดแบ็คลิสต์เท่านั้นพ่อเดี๋ยวไอ้เสียงน้องนัดจัดให้เบิร์ดนั่นแหละ
จ้า ครับผม จ้า
เจ้าจะติดแบ็คลิสต์จะตัวข่อยก็แล้วกันเท่านั้นแหละ
ขั้นเจ้ามีเจ้าติดแบล็คลิสต์แต่ท่านเมียเจ้าบ่ติดเจ้าก็ซื้อได้เด้
เจ้าเบอร์ติดได้นะ
อ่ะ อย่าง
หมายว่าไม่ถึงไม่ติดแบล็คลิสต์แต่ติดอย่างอื่นได้
อ๋ออย่างเช่น
ติดเมียน้อยติดอะไรก็ติดไปเถอะ
อ๋อ ติดได้แต่ข่อยบ่เกี่ยวเด้
อ่ะยังไม่บอกราคาผ่อนอีกเหรอ
ยัง
นะเปิดราคาขายถึงเพียงแค่
289,000 บาท
ปีนี้ไปออกรถใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาทพี่น้อง
ปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนถึงเพียงแค่
2,900 บาทพอ
หลังจากนั้นครับปีหน้า2565ครับจ้างเข้าไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
5,400 บาทเท่านั้น ครับผม
5,400 ก็ยังถืออยู่
ถึงแห้ง
กับรถเก๋งปีใหม่ขนาดนี้ครับพี่น้อง
จ้า
แล้วก็สิทธิพิเศษผู้ใดจองผ่านออนไลน์กับไอ้เสียงกับน้องนัทสึผู้งามคนนี้ครับ
จ้า
รับสิทธิ์นั่นเดี๋ยวนี้ไปเลยบ่ว่าจะเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ก็ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายกล่องเครื่อง
ฟรีเด้อ
ถ่ายของเหลว
ฟรีจ้า
ฟิล์มติดรอบคัน
ให้ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ก็ฟรีอีก
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W สามารถ
อีก1 ปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
2,500 บาทถึงสิ้นปี
โอ้โหแล้วก็แถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
1,000 บาท
แล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ห่างอีก1 คัน
<laughs> แล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้แถมไอ้เสียมไปนอนด้วยหนึ่งคืน
ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาพี่น้อง ขอเตือนไว้ก่อน
<laughs> โอ้เขาก็อยากจะไปเนาะ
เอาเจะอยากไปบอกที่มีอยู่ในสต็อกยังไม่พอใช่ไหม
ยังไม่มี
เอายังไม่มีเหรอโอเควันหลังก็เตรียมก่อนดีว่าพี่ไม่มีแฟนน้องจะได้รู้เพราะความจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
อ่ะฝากช่องทางการติดต่อของเขานะครับน้องนัทสึผู้งาม
จ้าทาง Facebook นะคะลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเหมือนเดิมเลยนะคะจะปักหมุดอยู่ด้านบนเลือกทักเลือกจองเลือกโทรมาได้เลยเด้อผมเขาก็รอฟังเสียงกิ้งกังกิ้งกังของลูกค้าอยู่นั่นแหละ <laughs> แล้วก็ FC ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้นะคะเดี๋ยวน้องนัทแจกบัตรแจกค่าแนะนำไปเลย 3,000 บาทนะคะแล้วก็ FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเด้อเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไป1ตัวแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเฮานำเด้อพี่น้องจ้ะ รถเขาไม่เสมอสิได้ท่าน
ฝาก พี่บ่าวทางใต้หน่อยแรงใต้
ฝากอีกแล้วบ่ พ่อว่าทองไหม พี่บ้าวพี่บ้าวอยากได้รถไหมถ้าอยากได้รถกับมาหาน้องถ้าพี่บ้าวไม่พื้นะถ้าพี่บ้าวไม่พื้เดี๋ยวน้องนัดไปส่งให้หอดตายเลย พ่อเลย เนื้อบ่ได้อีหลีเนื้อบ่ได้
อีสาน
อีสานกะพี่ไอ้อยากได้บอเซียดคันเนี่ยมันงามแห้งเด้เดี๋ยวน้องนัดจะไปส่งให้หอดบาทเลยเด้อออกรถ0 บาทพ่อเด้อพี่ไอ้จ๋า
เจ้าต้มน่องงัวไปรอเลย
ต้มน้องงัวไว้รอบพี่นางนำเด้อทั้งพี่ไอ้ทั้งพี่นางเลยเด้อ
โอเคเสียดออกรถ0 บาท
จ้ะ
นะสวยๆแอร์เย็นเจี๊ยบครับพี่น้องผ่อนถึก 2,900 ครับ